Action สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิว
รีวิว ลองค่ะ
มุกรอง
ค่ะ
ถ้ามีคนชื่อเอิร์กก็ไปลองเราจะเรียกว่าลองอะไรครับ
ลองเอิร์ก
ถ้ามีคนชื่อไอไปลองเราจะเรียกว่าลองอะไรครับ
ลองไอ
ถ้ามีคนชื่อแอนไปลองเราจะเรียกว่าลองอะไรครับ
ลองแอน
ถ้ามีคนชื่อยศไปลองเรียกว่าลองอะไรครับ
ลองยศ
ถ้ามีคนชื่อเครื่องไปลองเราจะเรียกว่าลองอะไรครับ
ลองเครื่อง
ถ้ามีคนชื่อวิ่งไปลองเราจะเรียกว่าลองอะไรครับ
ลองเวี่ยง
ถ้ามีคนชื่อเดินไปลองเราจะเรียกว่าอะไรครับ
ลองเดิน
ถ้ามีคนชื่อนั่งไปลองเราจะเรียกว่าลองอะไรครับ
นี่ไงค่ะลองนั่ง
ถ้ามีคนชื่อเท้าไปลองเราจะเรียกว่าลองอะไรครับ
นี่ไงลองเท้า
ถ้ามีคนชื่อกองไปลองเราจะเรียกว่าอะไรครับ
ลองกล่อง
อะไรนะ
ลองกล่อง
อะไรนะ
ลองกล่อง
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายจุ๊บ บ๊ายบาย
จบแค่นี้